สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกษตรเมืองช้างวันนี้นะครับ ก็วันนี้เราเดินมาแล้วก็หลงป่านะครับ เราไปเจอผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ จะพามาให้ชมนะครับ ซึ่ง ลูกเต็มเลยครับผมเต็มต้นเลยนะครับ ต้นนั้นก็คือนี่ครับผมต้นมะไฟนะครับ ลูกดกเต็มต้นเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เราคงจะอิ่มไปหลายวันนะครับ ผมวันนี้คงไม่ได้กลับบ้านคงนอนที่นี่นะครับ นี่ครับลูกเต็มเลยครับ ผมเยอะมากเลย นี่ครับมีต้นเดียวที่นี่ครับ
เอ้าซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่เขาเราก็ปลูกเองวะ
ดกมากเลยนะครับผมเต็มเลยนี่ เดี๋ยวจะพาไปชิมนะครับ รสชาติน่าจะหวานนะครับ ต้นหนึ่งได้หลายกิโลมากเลยครับผมต้นนี้อายุก็ หกสิบปีขึ้นไปนะครับ ลูกเต็มเลยครับผมดกมากเลย นี่ครับปลูกธรรมชาติครับ ก็โตของมันเองครับตอนนี้ก็เริ่มเก็บขายได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับลูกผลสวยมากเลยนะครับผม สุดยอดมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บชิมนะครับ อันนี้ก็เป็นพวงนะครับนี่ครับพวงนะครับ เห็นไหมครับน่ากินไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บกินสดๆจากต้นนะครับ จะพาไปนะครับ เดี๋ยวไป ปีนก่อน เดี๋ยวจะพาไปปีนเก็บ ดูข้างบนนะครับเอาบรรยากาศข้างบนนะครับ วันนี้เราไม่ใช้โดรนนะครับเราใช้บันได นะครับ ในการเก็บนะครับ บันไดก็ น่าหวัดเสียวเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โอ้ขึ้นมาแล้วก็เจอมดนะครับ สุดยอดจริงนะครับ นี่ครับโอ้โหลูกดกมากเลยครับผม นี่ครับ
ถ่ายคลิป
ลูกเต็มเลยครับผมเยอะมากเลยเป็นพวงโอ้โหสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยผมอุตส่าห์ปีนบันไดมาเนี่ยโอ้โหสูงมาประมาณ ร้อยเมตรนะครับ ขึ้นมาเก็บต้นมะไฟนะครับ ร้อยเมตร พื้นที่ข้างล่างมันช่างน่ากลัวจังเลยครับผม นี่ครับเราปีนมาเราก็ต้องเก็บกินสดๆจากต้น นะครับผมนี่ครับดูบรรยากาศ เปลือกมันก็จะฝาดๆนิดหนึ่งเพราะมียางนะครับ นี่ครับมะไฟนะครับดีดูดูเนื้อครับ เฮ้ยมันช่างน่ากินซะเหลือเกินครับ อืมหวานท่านผู้ชมหวาน หวานครับ วันนี้คงต้องฝากท้องไว้ที่นี่นะครับผมเก็บเก็บสดๆจากต้นนะครับ
ถ่ายผมด้วยครับ
อืม หวาน
กินอร่อย
อร่อยจริงๆครับ เปลือกก็เสียดายเปลือกกินได้ครับเดี๋ยวกินให้ดูนี่ครับกินได้เปลือก ก็อร่อยนะครับเปลือกก็อร่อยเหมือนกันนะ นี่ครับ ผล เยอะแยะเลยนี่โอ้สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงป่าตรงนี้น่าอยู่มากเลยครับผม อยู่ได้เป็นเดือนครับฝากท้องครับดูเม็ดผลก็สวยมากเลยครับผม สุดยอดจริงโอ้ไม่อยากไปไหนเลยวันนี้อยากนอนอยู่นี่ นี่ครับ อยู่ในป่าผลไม้ก็เยอะ ครับ ปอกกินเลยครับ อืมหวาน อืม ที่นี่อำเภอสังขะครับ
เอาตะกร้ามาใกล้ๆหนู
นี่ครับ เยอะเลยนะครับผล เยอะมากนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับผม เนี่ยไม่น่าลงมาถึงนี่เลยนะครับเห็นผลเยอะแยะเลย นะครับ นี่อ่ะโบสุดยอดนะครับผม บรรยากาศดีคือวันนี้เรามาเก็บที่ต้นเลยนะครับเก็บกินจากต้นเลยนะครับสดสดจากต้น อืม อ๋อ อร่อยครับ ออกเปรี้ยวนิดๆนะครับ สดสดจากต้นนะครับ ดูใบมันสิครับโอ้โหข้างล่างนี้ก็มีต้นก็เกิดเต็มเลยนะครับผม ต้นก็เกิดเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูความสูงครับความสูงที่หนึ่งร้อยเมตรจากต้นนะครับ ปีนบันไดขึ้นมาหนึ่งร้อยเมตรครับผมสูงมากครับมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินนะครับ นี่ครับต้องเสี่ยงชีวิตนะครับปีนมาร้อยเมตรมาเก็บมะไฟนะครับพอปีนมาถึงโมสุดยอดเลยผลเต็มสวยงามเหลืองอร่ามส้มๆครีมครีมนะครับ ดูสิครับ โอ้ มันช่างวิเศษอะไรสักขนาดนี้นะครับ นี่กินไปอร่อยไปนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ ที่จริงเปลือกเราต้องทิ้งไกลๆนะครับทำลายหลักฐานที่เจ้าของเอามาเจอนะครับผม นี่ครับโอ้สุดยอดนะครับ โอเคเอามาให้ชมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวลงไปเข้าห้องน้ำนะครับผมจบแค่นี้ครับ